ขนมจีนไม่งั้นมันจะได้ยังไงกับน้ำยา
ไอ้นั้นมันของคู่กัน
โกกันที่ไหนอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยขนมจีนกับน้ำยานี่คนละเรื่องกันเลย
มันคนละเรื่องยังไง
อ๋อขนมจีนทำจากอะไร
ขนมจีนทำจากข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าปลูกที่ไหน
ในนา
แล้วน้ำยาทำจากอะไร
ปลา
ปลาอยู่ที่ไหน
ปลาอยู่ทะเล
ปลาทะเล
เออ
คิดดูสิข้าวเจ้าอยู่ในนาปลาอยู่ทะเลปลาเห็นไหมขนาดนากับทะเลยังเร่มาเจอกันในหม้อได้เลย ไอ้นั่นภาษาอะไรกูวะ อยู่ใกล้กันแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
จะได้เด็ก
คนเรามันไม่แน่นอนจำไม่ดี คนเราดูสภาพตัวเองแต่บ้างสังขาร แกจะตายห่าแล้วหัวขาวมันทูนแมวแล้ว ยังจีบเด็ก คนเราไม่เกี่ยวนะโตนะอ่อนหรือแก่เราอย่าแลกันที่สีผมดิ ให้เลือดลมพี่ทองยังสมบูรณ์นะ ใครได้เป็นกิ๊กเนี่ยจะไม่เสียหลักเพราะพี่จะเน้นหนักแต่เรื่องจิกจักปูนปูนน่ะ
โอ้
เข้าใจไหมเรี่ยวแรงยังแข็งเหมือนปูนนะได้จับปูนปูนนี่ถึงสถานีเลย
โอ้ ได้เมียแล้วสนุกกันทีนี้
ไม่ต้องกลัวเลยทำได้ไปเลย ตกตีนี้ไม่มีปัญหาเลย